คุณหมอทำอะไรคะวันเนี้ย
มาหาของแต่งครับธีมฮาโลวีนครับที่คลินิก
งบเท่าไหร่คะ
สองพัน
<laughs>
<laughs> ทำไมอ่ะ น้อยไปเหรอ
คุณหมอเลือกเองใช่ไหม
<laughs> เลือกเองเลือกเองต้องเอาให้คุ้มสิ
อ่า อ่า
<laughs> เดี๋ยวพนักงานเอาแอบเอาไปกิน <laughs> สองพันเธอจะเอาขนาดไหน สองพันเธอจะเอาแบบว่าเลิศหรูอลังการแค่ไหนกัน
เคยแต่งมาก่อน
ไม่เคย ไม่เคยแต่งฮาโลวีนเคยจะแต่งแบบว่าคริสต์มาสปีใหม่ จะทำไหมตาฮะ จะทำไหม จะทำตาไหม ทำไหมต้องให้แบบว่าหน้าเคาน์เตอร์ <laughs> ให้หน้าเคาน์เตอร์ใส่อันนี้
คุณหมอต้องใส่ให้ดูก่อน
แต่เขาไม่ใส่ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ <laughs> ไอะหยอกหยอก อันนี้ตาไม่ครบนะครับ ต้องมาทำตาที่ไอริด
อุ๊ย
มีแต่ตาข้างเดียวกับจมูก ไม่ได้ อันนี้เบอร์หนึ่ง
อืม
อ่า
ดูร้านอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาเลือก
เออใช่ ดูร้านอื่นก่อน ไปเร็ว นี่ไง อันนี้ดีไหม
น่ารักค่ะ
เอาไปแจกด้วย
อ่า
ให้ลูกค้าที่สาขาแจ้ง
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่แปดร้อยห้าสิบเก้า
อ่า
ก็โอเคนะไม่แย่ ใครที่มาใช้บริการที่สาขาแจ้งนะคะ Trick or Treat นะครับหยิบได้เลย
อืม เย้
เหนื่อยจัง เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ หกสิบบาท หกสิบแปดเซนก็
มันยาวหกสิบแปดเซน
ก็ยาวแค่นี้เองดิเพราะว่าหมอสูงสองร้อย
นี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า
เฮ้ย Shopee ห้าสิบบาทเอง เด็กโผล่มาอันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง
เฮ้ย
ว่าแต่หยิบยากเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ยากโอ้จับฉลากก็ได้นะ
เฮ้ย
เราหมดแล้วอ่ะ
ก็เดี๋ยวคุณหมอจะแจก ไอโฟนร้อยเครื่อง
ใช่ <laughs> ใครหยิบได้คำว่า iPhone จากในนี้ก็เอาเลย <laughs> เฮ้ยอร่อย
อืม
อร่อยจริง
อืม
ไม่ค่อยไม่หยิบ อ่ะลอง อร่อยอร่อย ยังไงอย่างเงี้ยหรอ หาไปให้เป็นสร้อย ถ้ามีของเก่าก็ใช้ของเก่า เพราะว่าเรารักโลก เรารักโลกเราไม่ เราไม่ได้ประหยัด อุ้ย ดูน่ากลัวขึ้นมาเลยอ่ะ พันกันยุ่งเหมือนชีวิตเลยเนี่ย เห็นแล้วขัดใจปะ ว่าทำไมทำไม่ได้สักทีวะ อ่ะลองดูดิ ยุ่งยากปะ วุ่นวายฮะ อันนี้ อันนี้ ต่อเข้าแปลง
อืม
คนนี้
ชงเข้มมาก
เฮ้ยแต่ถึงยุ่งยากแค่ไหนผมก็จะแก้ให้ไขให้เสมอนะครับ
อืม นี่
อันนี้หรอ
เจ้านายหมายถึงเจ้านาย
อ่ะ ได้เท่านี้แหละเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มอันนี้ไม่จบงบยังไม่หมดเหลือแปดร้อยบาทหมอฤทธิ์เขาให้มาครับให้มาสองพันบาท
อืม
เราก็ต้องใช้เท่าที่มีนั่นแหละบริษัทเรายังไม่มีกำไรอะเนาะ โอ้ยยากอะ
อืมเกิน อ่า
นี่ดีกว่า
นี่นะคะหัวหมอ
หมอหมอนั่นมันเธอแล้ว
หัวหมอ อืม
เดี๋ยวอยู่ น่ารักอ่ะ งบน้อยนะคะใช้สอยประหยัด ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวย้ายที่ดีกว่า ร้อยครับ
อ่า นี่